คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาเช้าวันพฤหัสบดีครับ เป็นการพบกันระหว่างพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns เปิดบ้าน Talking Stick Resort Arena ตอน สิบ โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนของทีมขวัญใจมหาชนสะพานทอง Golden State Warrior โดยเจ้าบ้านครับโค้ชคือแฟรงค์โวเกิลครับส่วนทีมเยือนอย่างสะพานทองโค้ชยังเป็นสตีฟเคอร์ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของ Phoenix Suns ก็ชนะมา สี่ เกมรวด เกมล่าสุดก็เปิดบ้านสอนบาสพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดนี้ไม่พ้นมหาเทพ เค ดี เควินดูแรนต์สามสิบเอ็ด แต้ม สี่ รีบาวด์เก้า แอสซิสต์ครับ เสริมด้วยเทพเดวินบุ๊กเกอร์ ยี่สิบแปด แต้ม สาม รีบาวด์หก แอสซิสต์และเซนเตอร์ของทีมอย่างโจเซฟเนอร์กิชครับทำดับเบิลดับเบิลสิบแปด แต้มและ สิบสอง รีบาวด์สุดท้ายซันก็ชนะพอร์ตแลนด์ไปแบบไม่ยากเย็นอะไรนะฮะ ไปดูผลงานของสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์กันบ้างครับ ก็หลังจากแพ้มา หก เกมรวดก็กลับมาเก็บชัยชนะได้สำเร็จเหนือฮุสตันร็อกเก็ตครับ ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก ผู้ทำสกอร์สูงสุดนี้ไม่พ้นสตีเฟนเคอรีสามสิบสอง แต้ม ห้า รีบาวด์หนึ่งแอสซิสต์ครับ และเคลทอมสันครับ ยี่สิบ แต้ม สาม รีบาวด์สาม แอสซิสต์และสำรองอย่างดาริโอซาริก สิบแปด แต้ม ห้า รีบาวด์สอง แอสซิสต์ครับ สุดท้ายครับสะพานทองครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะฮุสตันไปได้แบบสวยงามครับ รถไวส่งรายชื่อมาแล้วเจ้าบ้านในวันนี้ครับ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อย่างยิ่งครับ point guard แน่นอนเดวินบุ๊กเกอร์ครับ จะได้ดวลกับทางด้าน point guard ของสะพานทองคือคริสพอลครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่ากลับมาเยือนถิ่นเก่า Phoenix Suns ด้วยนะฮะตำแหน่งนี้อย่างไรก็ตามครับเกมรุกต้องยกให้กับบุ๊กเกอร์ครับตำแหน่งชูตติ้งการ์ดมือยิง สาม คะแนนของ Phoenix Suns เป็นเอริกกอร์ดอนครับวันนี้จะได้ดวลกับพี่แกงสตีเฟนเคอรีในตำแหน่งนี้ครับ ก็แน่นอนครับสตีเฟนเคอรีเหนือกว่าเอริกกอร์ดอนชัดเจนครับ ไปที่ตำแหน่ง small forward เกรซันอาเลนครับวันนี้จะได้ดวลกับเคลทอมสันของสะพานทองโกลเด้นสเตทครับส่วนตัวก็ยังมองว่าเคลทอมสันมีภาษีดีกว่าครับแม้เกรซันอาเลนจะมีการยิง สาม คะแนนที่ดีก็ตาม Power Forward ครับมัจจุราชร่างเทพ เค ดี เควินดูแรนจะได้ดวลกับแอนดรูว์วิกกินส์ครับซึ่งโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับให้กับสะพานทองครับแต่อย่างไรก็ตามเทียบกับ เค ดี เค ดี เหนือกว่าอยู่แล้ว ไปที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับจูซุปเนอร์กิชนะฮะวันนี้จะได้ดวลเดือดกับเควอนลูนี่ครับตำแหน่งนี้ส่วนตัวคิดว่าสูสีกันมากๆครับแต่เกมรุกจูซุปเนอร์กิชจะดูดุดันมากกว่าเควอนลูนี่ไปดูผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บกันบ้างฝั่งเจ้าบ้าน Phoenix Suns ครับเป็นออลสตาร์แบรดลีย์บิลครับเจ็บหลังกลับมาได้หลังวันที่ สิบสอง ธันวาคมครับส่วนเดรมอนกรีนพี่บัวเขียวครับถูกแบนยาวนะฮะจะกลับมาอีกทีครับน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าครับสำหรับสะพานทองโกลเด้นสเตทครับและนี่ก็เป็นความพร้อมล่าสุดนะฮะโชว์ให้ดูชมหน้ากันอีกครั้งครับผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ Phoenix Suns ประกอบไปด้วยเดวินบูเกอร์เอริกกอร์ดอนเกรซันอเลนเควินดูแรนต์และเจซุปเนอร์กิชส่วนสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ครับมาในฐานะทีมเยือนนำโดย ซี พี ทรี คริสพอลสตีเฟนเคอรีเคลย์ทอมสันแอนดรูว์วิกกินส์และเควอนลูนี่ Phoenix Suns อันดับปัจจุบันครับรั้งอันดับ แปด ในสายตะวันตกลงเล่น สิบสี่ ชนะ แปด แพ้ หก ส่วนสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ครับหล่นมาอยู่ในอันดับ สิบ ของสายตะวันตกครับลงเล่น สิบห้า เกมชนะ เจ็ด แพ้ แปด ครับ win rate ของสะพานทองไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้จะเป็นการดวลกันครับระหว่างเพื่อนเก่าเควินดูแรนต์นะฮะฤดูกาลนี้ สามสิบจุดสาม แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะได้ดวลกับสตีเฟนเคอรีครับการทำแต้มต่อเกมใกล้เคียงกันมากครับ สามสิบจุดสี่ แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเนื่องจากส่วนใหญ่ของเคอรี่จะเป็นการยิงระยะไกลครับระยะ สาม แต้มนะฮะ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่ามาเจอกันแบบถูกที่ถูกเวลาครับสะพานทองเองครับก็เพิ่งจะเก็บชัยชนะได้ครับหลังจากที่แพ้มายาวนานครับมาเจอกับ Phoenix Suns ซึ่งมีความมั่นใจมากในตอนนี้ครับชนะมา สี่ เกมรวดครับทุกสำนักมองว่า Phoenix Suns ได้เปรียบครับเพราะเล่นในบ้านให้เป็นต่ออยู่ประมาณ สองถึงสาม แต้มครับแต่ในวันนี้ครับผมไม่เห็นด้วยพลังงานบางอย่างของเคลย์ทอมสันและสตีเฟนเคอรีจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในวันนี้ครับถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน สาม ดีไม่ดีมีชนะ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ